อีกทาง
มาถึงแล้วครับ
ยังไม่ถึงครับ
อุทยานมังกรสวรรค์ แล้ว ถึงแล้ววังหนึ่งสิริ จีฮอดแล้วอีกบ่พ่อห้าสิบเมตรบอกเฮาเลี้ยวเนาะ
เวน
เลี้ยวหนีไปบอกเข้าเลี้ยวกลับอีกโอ้ย ขนาดเนี้ยเห็นนี่มันมันยังตัวกันเนาะ สิริ
โอ้วัด
อาทิกไปใส่เตรียมลงเฮา ถ่ายรูปเฮาไป ไปลงไปกัน
ความสดชื่นก็เสิร์ฟกาแฟ แดงโซดา
ถึงแล้วถึงไหนครับ
เขียวมะนาว
อุทยานมังกรหยัง
ชาดำเย็นกาแฟร้อนกาแฟเย็นโกโก้ร้อนโกโก้เย็นเย็น
มังกรสวรรค์ ปูนทางหน้าเฮานั่น เห็นปะ
ก็เรียนเชิญร่วมส่งน้ำพระกันได้ครับ เรายังไม่ต้องไปวัดเราส่งน้ำเจ้า เรียนเชิญกันเลยทีเดียวทุกท่านได้เลย
คลาสสิกเลย คลาสสิกกำลังมาคลาสสิก คลาสสิกกับเมียสูงสำคัญแล้ว
ยินดีต้อนรับทุกท่านกันเลยทีเดียว
โอ้ยโอ้ย ถึงแล้ววัด โอ้ย มังกรสวรรค์ คุณ มาถ่ายรูปอย่างเดียว
ของเล่น
ฮะ
ของเล่น
เออของเล่นมันก็สำหรับเด็กน้อย นี่บรรยากาศมีอย่างแน่มีหม่องขายของ ก็สิไปย่างตรงไปนี่ก็สิเป็น
พ่อ
มังกรฮะ อิหยังก่อน
ไม่ใช่ของเล่น
ของเล่นนี่ยังอีกล่ะ คือว่าสิไปบริจาคเขาหมดแล้วอัน ฮะ ตัวใด ตัวใดของเล่นตัวใด ตัวใด ไหน ไหน ไปเรียกเบิ้ง เรียกเบิ้ง ไหน หาเบิ้ง ครับวันนี้ก็มาดู อุทยานมังกรสวรรค์นะครับ กัปตัน โอ้ลอตเตอรี่เยอะเยอะเยอะลอตเตอรี่เยอะ พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกร วันนี้กัปตันมาถึงสุพรรณบุรีแล้วนะครับ เป็นทริปแรกทริปแรก
ค่ะสำหรับท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะคะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองยินดีต้อนรับนะคะเชิญเลยนะคะกราบไหว้ขอพรนะคะธูปเทียนทองน้ำมันตะเกียงอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ
แรก ทริปแรกพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับ เที่ยวสุพรรณอ่ะมันคล้ายๆมันเป็นลูกหลานจีนเพิ่นนั่นล่ะครับคนก็กำลังเริ่มทยอยมาหลายช่วงนี้ วันหยุดสงกรานต์หยุดสงกรานต์คนเยอะมากมากราบไหว้
เนี่ยคุณมาไหว
เออ
มากไหว
คนเยอะโน
อันนี้ที่เดิม
เที่ยวกับแม่โอ้คลาสสิกเคยเห็นบ่ครับเคยมาเที่ยหนึ่งแล้วแม่นบ่อ่ากัปตันเขาก็เคยมาหลังจากไหว้เทพเจ้าแล้วย่างเข้าไปในพิพิธภัณฑ์เดินเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ลูกหลานมังกร
เขาให้ซื้อตั๋วเขาไปบ่
ฮะไม่อนุญาตให้นำอาหารไม่ได้ซื้อดอกมั้งมีบ่น่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไปเข้าไป
ซื้อตั๋วบ่
ไม่ได้ซื้อดอกฮะ
เขาให้ซื้อตั๋วเขาไป
บ่ต้องเข้าดอก
เฮ้ย
พระ
มาเบิ่งหยังบ่เบิ่ง
พอมีอย่างพ่อไปถ่ายรูปมันไปถ่าย
ฮอดแล้ว
รูปสำนักเส้าลิ้นจีนน่ะเห็นไหมเห็นไหมนะ
ใช่
เดี๋ยวท่าไหนอยู่สุพรรณสุพรรณบุรีแต่คาดสิไปถ่ายวัดมวยจีนท่าใดท่าละท่าใด
ชาใดก็ไม่รู้การให้ดูให้แม่นะ
มังกร มังกรสวรรค์
เห็นโตแม่มันก็ถอยไปอีก
เห็นอยู่
มานี่
เห็นอยู่ อ่า
ได้หรือยัง
ตอนนี้ กัปตันกำลังจะฝึกวิทยายุทธ ฝึกท่าได้ละ
เอาชัด
ท่าได้ตัน เออหาก่อนหาว่าท่านได้ เออคลาสสิกมักท่านั่น
เฮ็ดดูเฮ็ดจังเลย
อ่าฮะ เอาท่านี้ โอ้ เอา ออกมาแล้วครับร้อนมากเลยได้โค้ก ขวดหนึ่ง ได้โค้กขวดหนึ่งครับ ครับ ตันออกไปแล้ว ร้อน ฮะ อันแม่มึงโทรมาล่ะ กลับออกมาแล้ว บ่ลืมของเล่นต้องมาเอาของเล่นก่อน แม่นบ่ครับ กัปตัน ได้บ่ล่ะ ฮะ
มาทำได้
หาบ่ทันได้ ไปเลือกเอา ตัวใด ตัวใดมันเล่นได้
อันนี้เราอันนี้แปดสิบอันนี้อันนี้ร้อยสิบก็มี
อืม อืม นี่ยังล่ะล่ะ อืม หาเลือก ของเล่น ของเล่น มักตัวใดเดี๋ยวนี้ ฮะ บ่ทันได้หาบ่ทันได้ โอ้ เลือกดีดิ
มีเสียง
มาถึงแล้วอำเภอสามชุก สิพากัปตันไปตลาดร้อยปีสามชุก ไปเบิ่งตลาดร้อยปีอำเภอสามชุก
เสร็จ
ฮะ
เสร็จแล้วไปหาหมองพักนี่
โอ้เสร็จแล้วไปหาหม่องพักเลย เป็นหยังล่ะอยากนอนติ
บ่
ฮะ
ฮ้อน
ฮ้อนโอ้
ไปหาหมองพักนอน
เสร็จแล้วไปหาหม่องพักนอนเออ ไปเฮาสิไปตลาดบาดนี่ ไปเบิ่งเบิ่ง
ไปหาซื้อของ
ก็มา เพราะว่าได้มาเที่ยวเป็นซั่นแหล้ว พามาซื่อๆนี่เพราะว่า ได้เห็น
ไปกินข้าว
อ่าไปหากินข้าว ตันมาตลาดสามชุกเว้ย อำเภอสามชุกสุพรรณบุรี คนหลายพ่อตา คนก็มีของขาย ขนม ขนมขนมก็มีเลย ขนมเยอะมากเลยขนม
เฮ้ย
ฮะ
อือ
เนี่ย
แม่
ไหน ตัวไหน อันนี้ล่ะ อันนี้ นี่เท่าไหร่ครับนี่
ค่ะยี่สิบห้าบาทค่ะสี่อย่างร้อย
ยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าเอาปะ
เอา
เอา เคยกินอยู่ปะ เอาตังเอาตัง
ต้องถึงน้ำไปแก่น้ำมันถึงขาวเฉยๆก็สิอันนี้
นี่เอานี่เอา เอานี่
ขนมอะไรล่ะ
เออ
กินเป็นของมัน
กับกัปตันคือลูกจะกินว่ะกัปตัน คือลูกจะขนมโกว่ะ
ต้องถาม
เคยกินนี่ป่ะ
บ่
เคยกิน อืม ขนมโกเขาเรียกขนมโก อ่ะ ไปต่อ
ซื้อซื้อน้ำไม่เกลือน้ำ
ฮะ เดี๋ยวนะ กัปตันได้ขนมโกก่อนหมู่เลยกัปตัน เอามาปุ๊บได้ปั๊บ อ่ะ
รวยปังๆกันทุกคนนะจ๊ะ
เลือกเอา
โชคดีจ้า
หาเอาหาเอา
โชคดีโชคดีจ้า เฮงเฮงรวยรวยปังปังจ้า
อยู่สามสุข
เอาเลือกเลยลูกเลือกกันไปเลย
บ่มุม
เลือกกันไปเลยเอา
<laughs> บ่มุมของเล่น
หงายท้องได้ไอ้หงายหน้าได้เอา
<laughs>
เยอะ มันซ้อนกันอยู่
เออ
ดูลายดูลาย
อ่ะ อืม
เอาเรื่องอะไร เอาเรื่องอะไรดูอย่างนี้เอาเรื่องไง
อ่า
ชอบแล้วหยุดสามกล่องร้อย
<laughs>
ชอบลายแล้วหยุดเอออันนี้ไม่ใช่ เอายางเอายางเรื่องนี้ดังอ่ะ อันนี้เรื่องนี้ดังนะนี่มีไอ้หักด้วย
อืม
เรื่องนี้ดังอ่ะ เนี่ย ยาง
อืม
นี้ สามกล่องร้อย
เลือกของเล่น
เอาไปให้ครบสาม
บ่ผ่านของเล่นไปบ่ได้เลย
อ้าวไปหนึ่ง พอเปล่า
เออ ถ้าไม่ได้ของเล่นเนี่ย
ไอ้เขียวตัวอ้าวสองไอ้ตัวไหม
แย่
กัปตัน
ไปไหนก็ไม่ สนุก <laughs>
เรียบร้อยอิ่มใจแล้ว
คนชอบของหวาน
ซื้อเป็นของฝากใส่บาตรทำบุญได้นะคะทำสดใหม่เลยค่ะ
แองซื้อ อืม หลานกินเป็นบ่ขนมอ่ะ ฮะ ตลาดเก่า ตลาดร้อยปี ตลาดร้อยปี เรามาเดิน ให้พอว่าเราได้มาแล้ว อืม
นี่ฮะ ฮะ ฮะ ฮะ